นี่เป็นไรเดอร์ ไรเดอร์ต่อไปนี่เป็น หิมะ หิมะ หิมะมี ตัว ของด้วย แมว หยีอยากจะ
วาวาดอะไรได้บ้างอะ
ลูก
วาดรูปอะไรอะ
มีเขียนอะไรบ้างคะ อันดีอย่าไปเลยอย่าไป
เอาวาดสิ เร็วเดี๋ยวแม่ได้ให้ป๊าป๊าดู วาดเป็นรูปอะไรดี
เป็นลูกกระต่าย
ไหนกระต่ายวาดยังไง ไหนกระต่ายวาดยังไงวาดในกระดาษอะ
อย่างนี้
กระต่ายมีกี่ขา
อุ้ยไว้
ไว้ อะไรไว้ สีไว้ แล้วมีสีอะไรอีก
ไว้ นี่เป็น กระดาษ
เป็นกระดาษ
เขียนน้ำด้วย
หืม
เขียนน้ำด้วย
อันนั้นระบายสีน้ำเดี๋ยวค่อยทำตอนเที่ยง นะ
ตัวอยาก
เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวก่อน
บัวอยากก็ใช้เขียนน้ำอ่ะ
อย่าใช้สีน้ำหนูฝึกใช้สีเทียนก่อนลูกวาดสีเทียนไปก่อน
อยากก็ใช้ เขียนน้ำอ่ะ
โอเค เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวแม่มาทำให้นะ
ค่ะ
วาวาดสีเทียนไปก่อนนะ ไม่เอาเข้าปากนะคะ บ๊ายบาย